And welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Our final fight of the evening is, of course, the final of our four women tournament, Ngun Chayo, this evening at one hundred twenty-seven pounds. Introducing to you from the blue corner, she's seventeen years of age, stands one hundred sixty-five centimeters tall, with a fight record of thirty-five fights, nineteen wins and four draws. From Saraburi, Thailand, this is น้องปลายเล็ก พายแปซิฟิก เราชกมุมน้ำเงินครับน้องปลายเล็กพายแปซิฟิก และคู่ชิงของเธอนักชกจากมุมแดง สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรจากนครราชสีมาประเทศไทยนักมวยคนนี้ชกมาแล้ว สามสิบหก ไฟต์ชนะ ยี่สิบสอง และเสมอหนึ่งขอเชิญทุกท่านพบกับแพรวา สิทธิ์ทนายนุ from Thailand.
ฮะ มุมมุมอะมันถูก อ้าว สลับกัน
เอาละครับแพรวาสิทธนายดูและน้องปลายเล็กจะมาชิงกันในคู่นี้ครับและกรรมการบนเวทีได้แก่วัชรพรประชุมชัย
มาถึงคู่ชิงชนะเลิศนะครับศึกมวยรอบเงินชัยโยนะครับสายบีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ มุมแดงครับน้องปลายเล็กพายแปซิฟิกพบกับมุมน้ำเงินแพรวาสิทธนายนุครับ
นะผลงานนัดที่ผ่านมานัดแรกนะครับก็ถือว่าโชว์สวยทั้งคู่นะครับ น้องปลายเล็กนี่เอาชนะนิลูฟาเนมัตปลัวครับ จากอิหร่านนะครับส่วนแพรวาสิทธนายนุเนี่ยเอาชนะซีซิ่วหลานจากจีนนะครับทำให้ทั้งคู่ทะลุมาถึงรอบชิงในไฟต์นี้ครับ
ชอบอาวุธสวยงามก็ต้องกางเกงสีแดงนะครับน้องปลายเล็กครับถ้าชอบประเภทหนักประเภทตะลุมบอลก็ต้องไป ไปที่แพรวาแหละครับ
แม่รูปร่างอายุนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับน้องปลายเล็กสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับส่วนแพรวาเนี่ยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกันด้วยครับ สระบุรีกับนครราชสีมาครับโอ้โห ใกล้เคียงกันทุกอย่างครับเดี๋ยวดูครับถือว่าเป็นคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อมากๆเลยครับ
โอ้ยไปหนึ่งคืนมาสี่เลยครับ แข่งสายไปก่อนครับน้องปลายเล็กครับประเภทจังหวะฝีมือครับ โอ้ชวนทะเลาะแล้วครับแพรวากอดในยังตีไม่ได้ครับ กรรมการวัชราพรแยกออกมา
ดูครับฝีมือทั้งคู่แหละครับชิงจังหวะกันแล้วฮะ วัดกันที่จังหวะแข้งนี่แหละครับซ้ายของน้องปลายเล็ก เอาละครับ ถ้าชิงจังหวะแลกแข้งกันแบบนี้น่าจะเป็นเกมที่น้องปลายเล็กนี่ถนัดมากกว่าแล้วครับนี่ฮะเตะซ้ายอีกแล้วครับ ส่วนทางด้านแพรวานี่ต้องเน้นวงในครับ เน้นลูกแข็งแรงครับ ก็คงจะเป็นแผนประมาณนี้ แหมชอบแบบไหนเลือกได้เลยครับแฟนมวยครับ
โอ้ยหลุดครับเจอแข้งขวาของแพรวา วงในมาแล้วครับแพรวาตีครับแม่รัดได้ชิงตีก่อนเลย หมุนบิดไปบิดมาครับ
นี่ครับบรรยากาศกองเชียร์ในเวทีนี่มีทุกเพศทุกวัยนะครับ
แม่นี่ ครับ
ที่เข้ามารับชม มวยที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ ก็เจอกันทุกวันเสาร์แล้วครับ
โอ้เดินบทนะครับแพรวาครับเริ่มไม่ให้น้องปลายเล็กหายใจสะดวกแล้วครับ นี่ครับคุณแม่ของน้องปลายเล็กครับก็ยังตะโกนลุ้นตะโกนเชียร์อยู่ครับ
ครับ
เสียงยังดีอยู่ครับ
โอ้ เสียงดังฟังชัดอยู่ครับเชียร์ลูกสาวครับเตะซ้ายครับ อ่าวงในนี่ครับวงในนี่ลักษณะการล็อกการจับนี่จะเป็น แพรวานะครับที่ดูจับได้เปรียบแข็งแรงโอ้แต่ว่าจังหวะนี้
โอ้โห
แม่แพรวาล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับแล้วทับลงไปอีกครับน้องปลายเล็ก
ไม่กลัวครับเดินเข้าไปหาเหมือนเดิมนะครับแพรวา เจอสายของน้องปลายแล้วครับได้แล้วก็ออกไปเลย เอาลูกชัดเจนไว้ก่อนครับเพราะฉะนั้นแพรวาก็ต้องชวนทะเลาะเลยครับชวนตะลุมบอลด้วยวงใน โอ้แรงดีด้วยกันทั้งคู่นะครับลากไปลากมานี่ไปกันหมดเลยครับ ไม่มีหือไม่มีอือ
นัดแรกนี่ชกกันครบสามยกทั้งคู่นะครับก็ใช้แรงพอๆกันฮะ มาดูว่านัดชิงนี่ใครจะแรงเยอะแรงเหลือมากกว่ากันครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับน้องปลายเล็ก ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ อ่าแพรวาเน้นวงในพยายามจะกดมาตี แม่จังหวะนี้ไม่ถนัดกรรมการแยกดีกว่าครับ
ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ ผ่านไปแล้วยกแรกนะครับสำหรับศึกมวยรอบเงินชโยครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ใครจะเป็นแชมป์ครับน้องปลายเล็กพายแปซิฟิกหรือว่าแพรวาสิทธนายนุครับ แม่ก็ถือว่าฟิตดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ชมภาพช้านะครับโอ้โหเข่าซ้ายครับแพรวาถึงก่อนแล้วก็วงในนี่ต้องถือว่าเป็นเขตแดนของเธอเลยครับ ทั้งเสียบตรงทั้งเสียบยัดไส้ ในขณะที่วงนอกครับเป็นของน้องปลายเล็กเลยครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็ถึงตัวตลอดครับแพรวา อ่ะไปดูกันต่อครับยกที่สอง
ก็ยังคงเป็นเกมที่ต้องติดตามครับยังดูว่าคู่ขี้สูสีครับยกแรกผ่านไป ก็มีดีคนละแบบครับ วงนอกนี่ของน้องปายเล็กครับซ้ายเน้นๆเลยครับแต่วงในครับแพรวาก็แข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับเอาละครับมัดกันแล้วครับมัดกันแบบนี้ตีลำบากเอาจังหวะนี้ น้องปายเล็กล้มลงไปครับ
ก็กะจะบดให้อยู่นะครับแพรวาครับโอ้โหฮุกซ้ายครับสวยครับ แม่แต่ว่าแข้งซ้ายของน้องปลายเล็กก็ยังดีดมาตลอดครับได้แล้วก็เด้งดึงเด้งดึงครับ กอดรัดไว้ครับตีได้ไหมแพรวาตีไม่ได้ครับเป่าฝนแยกออกมา
อืม โอ้ดูครับ สู้กันทุกช็อตทุกจังหวะเลยครับ ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบซ้ายอีกทีหนึ่งอ่ะขวาคืนครับ แพรวานี่หาจังหวะเข้าไป ปั้มตีนะครับแต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งซ้ายของน้องปายเล็กเข้าไปก่อนครับเอาละครับจับได้แล้วครับ จับได้แล้วตีได้หรือเปล่าครับแหมแบบนี้แบบนี้ตีไม่ได้กรรมการแยกครับ มาตั้งเกมกันต่อ
วงในนี้น้องปลายเล็กก็ไม่ได้ว่าตีไม่ได้นะครับตีได้นะครับ สู้ได้สนุกทีเดียวครับ แห่แพรวาต้องหลากหลายนะครับวงนอกต้องมีด้วยนะครับ ต้องขยับต้องให้เร็วต้องออกให้เร็วครับ ในขณะที่น้องปลายเล็กครับซ้ายนี่เตรียมสาดเตรียมออกอยู่ตลอดครับวนมาสาดซ้ายอีกแล้ว โอ้โห มีศอกครับมีศอกมาครับเอาตีได้ครับแพรวาครับโยกตีเขย่าตีบิดมาตี แม่กลองเชียร์นี่เฮตึมเฮตึมเลยครับทางด้านมุมแดงครับ
มาช่วง กลางยกครับยกที่สองครับยังคงเดินต่อครับแพรวาเข้าไปจำปั้มตีเข่าครับ น้องปลายเล็กก็มีโต้มีโต้ตลอดครับไม่มียอมอยู่แล้วครับอ่ะหาเหลี่ยมตีหาจังหวะตีครับตีเข้าไป ตีมา ตีไป แม่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าก็ตีเอาเสียงเชียร์ครับ ตีเอาเหลี่ยมเอาทรงครับ
เป็นสงครามวงในไปแล้วนะครับคู่นี้ น้องปลายเล็กก็ยินดีเลยครับสงครามวงในครับนอกได้ในดีครับไม่มีปัญหา แหมรอเหลี่ยมอยู่ครับรอเหลี่ยมครับแพรวาครับรอโยก
นะ
ต่างคนต่างรอครับแหมน้องปลายเล็กชิงเตะก่อนอ้าวแพรวาเข้าไป
อืมไม่ให้อยู่ใกล้ครับน้องปลายเล็กผลักออกเตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับนี่ฮะดึงจังหวะเตะซ้ายขึ้นมาขวาคืนครับโอ้โหแลกแข่งกันไฟแลบเลยครับชุดนี้ครับซ้ายกับขวาครับ แม่ทั้งนอกทั้งในครับสู้กันทุกอย่างครับคู่นี้สมกับเป็นคู่ชิงครับ ช่วงปลายยกที่สองซ้ายอีกทีหนึ่งครับนี่ฮะชิงจังหวะ มาซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหดูฮะแข้งนี้กินเปล่าครับของน้องปลายเล็ก โอ้ดูครับอีกทีหนึ่งครับเข่าดอกนี้ก่อนจาก
โอ้เชื่อว่าเกมยกหน้านี่แพรวาจะต้องตบเกียร์ห้าเดินหน้าเข้าหาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม่สัญลักษณ์ทางกายน้องปลายเล็กนี่มั่นใจเหลือเกินครับผ่านยกที่สองครับ ผ่านไปแล้วสองยกนะครับซดกันมันสะใจเหลือเกินนะครับคู่มวยชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มวยหญิงครับ ชอบฝีมือก็น้องปลายเล็กนะครับชอบความดุดันชอบลูกบู๊ก็ต้องไปที่แพรวาสิทธนายนุครับ นี่ครับเตะซ้ายได้แล้วก็เด้งออกเลยครับ โอ้โหซ้ายนี่สาดเปรี้ยงสาดเปรี้ยง ยกสุดท้ายครับจะได้เห็นเลยครับว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ครับน้องปลายเล็กหรือว่าจะเป็นแพรวา ใครชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับกับฟ้าใสอยุทธชัยนะครับ
อ่ะยกสุดท้ายครับ แหมวัดกันที่วงในเหมือนเดิมแล้วครับเน้นวงในโอ้ยจังหวะนี้ครับ แม่เสียเหลี่ยมเสียหลักเล็กน้อยครับแต่ว่ายังไม่ล้มนะครับ
โอ้ตีหน้ายักษ์เข้าหาเลยครับแพรวาครับ เดินแล้วแม่เจอแข้งซ้ายของน้องปลายเล็กครับได้แล้วก็กอดไว้ครับแพรวาทำยังไงครับ โอ้จะพยายามจะโก่งตีแต่ว่าน้องปลายเล็กก็ไม่ยอมให้ตีครับ
อืม อ่าแล้วครับยังคง ยังคงต้องติดตามแล้วครับถึงแม้ว่าจะเป็นยกสุดท้ายเพราะว่าถึงตอนนี้นี่ยังเป็นไปได้หมดครับแพ้ชนะเป็นไปได้หมดครับโอ้โหมาเดินช่วงหมัดเอาหมัดมาเสริมครับยกนี้ของแพรวาแล้วก็ปั้มตีเข่าน้องปลายเล็กก็พยายามโต้ตลอดครับโต้ตลอดครับไม่ยอมเสียเปรียบเอาตีมาตีคืนครับ
โอ้ต้นยกต้นน้ำนี่เดินใส่แหลกแล้วครับแพรวาครับแม่มีมองหน้า อ่ะอยู่กลางเวทีว่ากันต่อครับเดินหาเหมือนเดิมครับแพรวาสิทธนายนุ พยายามจะใช้หมัดครับอ้าวปล้ำในได้ โอ้จะตีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับ วันนี้เป่าฝนอาจจะเหนื่อยนะครับวงในเป็นหลักครับคู่นี้ เดินหน้าเข้าหาเต็มฝ่าเท้าครับแม่เจอซ้ายของน้องปลายเล็กครับได้มาคว้าคอ ตีเข้าไป โอ้วงในนี่ไม่มีใครยอมใครครับ หลักเหลี่ยมแต่ละคน
ยังคงต้องเดินครับยังคงเดินเข้าหาครับ ไปขวาครับ อ้าว แล้วก็พยายามจะตีเข่าครับ ตีเข่าครับแพรวาโอ้โหดูครับใช้แรงกันเยอะมากนะครับแล้วก็บิดบิดบิด ยังไม่ล้มครับ โอ้หลักยังดีทั้งคู่ไม่ยอมล้มเลยครับ ไม่ยอมเสียเปรียบครับสู้กันทุกอย่างครับ อ่าแล้วครับ นาทีเศษๆครับยกสุดท้าย น้องปลายเล็กก็ยังคงชกในเกมตั้งรับซึ่งเป็นเกมที่ตัวเองถนัดนะครับ ยังไงฮะแพรวาขยับต่อเอาลุดมา ต่อยหมัดปั้มเข่าอีกทีครับแผนเดิมครับแพรวา อืมจังหวะนี้ก็ตีไม่ได้ครับ
ก็เริ่มเหนื่อยเลยนะครับแพรวาครับเมื่อสักครู่นี้ออกมาผ่อนหายใจเลยครับเสร็จแล้วก็เดินต่อ หัวใจนักสู้นะครับสาวจากจังหวัดนครราชสีมาครับแพรวาสิทธนายนุครับ เดินขยับเข้าหาครับน้องปลายเล็กก็รอครับซ้ายนี่บรรจุในรังเพลิงครับเตรียมปล่อยเตรียมยิงมาแล้วครับแข้งซ้าย เดินขยับเข้าไปครับแข้งซ้ายมาโอ้ชิงออกก่อนเลยครับน้องปลายเล็ก ให้แพรวาเดินเข้ามาครับสาดซ้าย โอ้ซ้ายออกตลอดครับตอนนี้ เหมือนว่าจะโรยๆลงไปเลยนะครับแพรวาศิษย์ทนายนุครับ โอ้ก็อย่างว่านะครับเดินมาตั้งแต่ต้นยกแล้วละครับ มั่นใจแล้วครับน้องปลายเล็กครับ รอครับเอาโอ้โหเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับอ่าชุดสุดท้ายครับหมดยกครับอ้าวโอ้โห ไม่ <laughs> เป็นไรครับลูกลูก
แม่กำลังจะก้มลงไปขอโทษเจอหวดดอกนี้นี่เกือบหลับครับแต่ยังดีที่ยั้งไว้ได้เหมือนกันนะฮะโอ้สู้กันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับคู่นี้
น้องก็คงไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับสวมกอดครับไม่เป็นไรครับ
แม่จังหวะก้มไปขอโทษเร็วไปหน่อย อ่ะ
โอ้สนุกจริงๆครับคู่นี้ครับคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยครับมวยหญิงครับไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง นี่จังหวะออกแข้งซ้ายของน้องปลายเล็กนะครับ ออกได้สวยงามครับแล้วก็มาดูวงในครับปล้ำตี เตะหลุดครับแม่เจอแข้งขวาของแพรวา แล้วก็เข้าไปปล้ำครับวงในครับเกมคู่นี้ส่วนใหญ่อยู่ที่วงในนะครับ ต้องไปลุ้นกันเลยครับว่ากรรมการจะชอบแบบไหนครับ โอ้โหลูกนี้ไปติดการด มองหน้าเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับรู้ว่าเพื่อนนี้ไม่ตั้งใจเลยครับ บรรยากาศกลางเวทีตอนนี้ชูมือมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวรอผลการรวมคะแนนสักแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับโฉมหน้าครับ รถถังสายพันธุ์ใหม่ครับแล้วก็นี่น้องปลายเล็กครับ พร้อมแล้วไปพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
เอาละฮะคู่สุดท้ายวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ เรากำลังจะทราบว่าใครเป็นแชมป์ของมวยรอบเงินชัยโย Four Man Tournament ในค่ำคืนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ ชกกันครบทั้ง สาม ยกในคู่นี้ครับ เราได้ผู้ชนะไว้เรียบร้อยครับ กรรมการทั้ง สาม ท่านให้คะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด for our winner and champion this evening from the red corner น้องปลายเล็กพายแปซิฟิกครับ เป็นแชมป์ของเราในค่ำคืนนี้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก็เรียนเชิญครับ คุณอำนาจมานะจิตประเสริฐนะครับผม ประธาน Risk Intelligence Officer นะฮะจากทางเงินชัยโยครับ มอบเงินรางวัลครับให้กับแชมป์ของเราน้องปลายเล็ก ในวันนี้รับไปเลย สามหมื่น บาท ขอบพระคุณมากครับ และต่อไปครับเป็นรองแชมป์ของเราครับเชิญมอบเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทให้กับแพรวาสิทธนายนุนั่นเอง ยังมีสองท่านนะฮะที่ชกในมวยรอบเงินชัยโยนะครับผม ซึ่งสองท่านนี้ฮะได้รับเป็นรางวัลชมเชยครับ เรียกว่า สร้อยคอทองคำหรือว่าหัวใจชัยโยนั่นเองครับ ขอบคุณมากทั้งสองท่านเลย เป็นอีกหนึ่งวันที่มวยสนุกกันเลยทีเดียวครับ มวยรอบทั้งสองศึกของเราครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปฮะเราจะไปมอบรางวัลนะครับ ให้กับ นักชกนะฮะที่ได้รับรางวัลจาก Global House ครับสำหรับ Fight of the Night หรือว่าคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์ครับได้แก่คู่ หก นะครับผมมวยไทย ห้า ยก บังรอเจอกับพอกบิลครับคู่นี้สนุกสูสีจริง ๆ เลยมันมากครับผม และต่อไปครับเป็น Fighter of the Night ครับนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับได้แก่คิมอินแจ จากประเทศเกาหลีใต้ครับ ชนะน็อกคู่ต่อสู้ไปอย่างเดือดเลยครับ สุดจริงๆครับอีกหนึ่งรางวัลครับเป็นรางวัลนะฮะสำหรับแผลแตกจากปูนจิงโจ้หนึ่งหมื่นบาทครับวันนี้คู่ของเราไม่มีแตกครับเลยไม่มีการแจกครับจากปูนจิงโจ้ไงขอบคุณมากเลย และอย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับ LWC Super Champ ของเราครับในสัปดาห์กันหน้านะครับแน่นอนครับยังมีศึกมวยรอบเงินชัยโย สินเชื่อจำนำทะเบียนครับแล้วก็มวยรอบ Global House Grand Prix ครับซึ่งจะมาอยู่ในรอบรองชนะเลิศกันเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์น่าดูมากๆเลยครับ มวยไทย ห้า ยกไต่บัลลังก์ลุมพินียังมีอย่างแน่นอนครับ และสำหรับวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ เริ่มจากเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน โดยบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ครับขอบคุณ ซึ่งฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปีของ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง และของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่า แปดสิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศไทยครับผมสามารถช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน Click and Collect ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณโซมอินซัมบีครับ และ ที บี Skyworth Lead the Future เทคโนโลยีคุณภาพที่พร้อมดูแลสุขภาพสายตาให้กับคุณครับ ขอบคุณ Twin Special อุปกรณ์มวย Twins มาตรฐานระดับโลกครับสำหรับผมแมทธิวดีน และช่อง แปด King of Fighting Sport ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
แค่หนึ่งคำใน ใจ ตะโกนออกไป ออกไปหัวใจใจโย ใจโย